เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้าง
สวัสดีค่ะ การประสานความร่วมมือ ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต เป็นค่านิยมที่พวกเรายึดถือเป็นแนวปฏิบัติกันค่ะ พวกเราจะร่วมมือกันมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง สู่สังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของสุพรรณบุรีเขตสามค่ะ ท่านดรอำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านกล้าคิด กล้าทำ กล้านำการพัฒนา ทุกโครงการ ทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จะต้องนำผลงานออกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นี่คือรายการ Oxygen of Education ข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ออกอากาศทางช่อง YouTube ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ รายการนี้เป็นเวทีให้ทุกโรงเรียน ได้จัดทำ วี ที อาร์ ความยาวประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที โดยส่งผลงานไปที่กองบรรณาธิการข่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุพรรณบุรีเขตสาม ผ่านทางช่องทางไลน์ คุณคณิษฐาเอี่ยมสำอาง คุณณัฐนรีนันท์เทพวงศ์ และคุณวรพานวิบูลย์สุวรรณค่ะ ถ้าหาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนใดมีคุณภาพและเกิดประโยชน์ ทางรายการจะส่งไปออกอากาศในรายการพุธเช้าข่าวสพทต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางรายการของเราเนี่ยจะคัดเลือกผลงานนะคะ ที่ทางโรงเรียนส่งมาเพื่อรับรางวัลเชิดชูเกียรติต่อไปค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวจากรายการ เอส พี บี สาม Fresh News Oxygen of Education จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสามกันค่ะ
แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นปุ๋ยหมักชีวภาพ นำเสนอโดย โรงเรียนวัดเนินมหาเชษฐ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม นำโดยนางสาวร่มโพธิ์ระวังภัย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเนินมหาเชษฐ์
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราชื่อเด็กชายชัยวัฒน์ภูคัง
เด็กหญิงนิชากรแตงโสภา นักเรียนโรงเรียนวัดเนินมหาเชษฐ์ค่ะ
เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น เรื่องปุ๋ยหมักชีวภาพกันนะครับ
โดยวิทยากรคือคุณวิชาทองโสภาไปชมกันเลยค่ะ
มาเป็นบ้านนา เป็นงานข้าว พัฒนาที่ดีเป็นส่งเสริม วิสาหกิจชุมชนกลุ่มชีวภาพบ้านหนึ่งมาเทศที่ชื่อยาวๆเต็มๆแล้วนะที่จดทะเบียนกลุ่มเลยนะ มีมีทะเบียนกลุ่มจด มากกว่าให้สักสองทั้งเลยมากกว่าให้เก้าทั้งเลย พอลูกเมลอนมันเยอะ เนี่ยมันจะย่อยสลายมันต้องมีพอเราต้องอีกสองนะเอามาช่วยย่อย รถผักรถอะไรดีงาม รถเพลียก็ใช้เพื่อสมุนไพรต่างๆเพื่อลูกมะกรูดเพื่อตะไคร้เพื่อข่าเนี่ยได้ทั้งนั้นหมด ทีนี้ทำไปสี่สี่ร้อยกะลอน สุดสุดแท้แต่เขาจะให้เขาเขาให้ เงินกะลอนละร้อยสี่ร้อยกะลอนก็สี่หมื่นกว่าบาท เนี่ยที่ที่บ้านเนี่ยปลูกไว้หมดเนี่ยเขาขุดในจานขุดจานละแปดบาทนะ มันยากยากไปไม่หากว่าที่ที่ ที่เสื่อมโทรมสุดๆนะที่ห้วยสายก็ดีที่ อ้าวคุ้งกระเบนก็ดีก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยไปปลูกหนำแล้วก็จะเอา พอหญ้าแฝกใหญ่ได้ที่หมดเขาก็ ขุดตัดเงาเลย เขาเรียกป่าช้าเงาคนไม่ตายหนีไงนี่
ปลาช้างเงา
ป่าป่าช้าเงียบเลย
กินแล้วว่าทางเนี้ย
อ่า ไปเดินเลาะตรงนี้ก็ได้
ไม่หัวฮะ
หากว่าจะผ่าไปโน่นอีกยาวไปเลยไม่ว่า
โอ้ยลงปลาหมดเลย ไม่ต้องพูด
ใช่ครับ โน่นไปสุดไปโน่น
อร่อยมาก
ปลูกต้นไม้หมด
ไม่เจอเลย
อ๋อ เนี่ย เพื่อเพื่อคือ การย่อยที่ จะกลับที่ไหน อ้าวเด็กๆมามาจุดจุดนี้นี่นี่ก็เป็นยานะเนี่ย เออมาเพิ่มมันเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวจะถูกจะได้ถ่ายรูป ลง ลงพระเข้าเดินทุดงไปครึ่งเดือนไม่เคยเจอบ้านคนเลย กินใบไอ้พวกนี้แทนข้าวตอนนี้เกิดท้องผูกกินเมาให้สบาย นี่ มะเมายักษ์
อร่อย
อร่อย
อร่อยแล้วจะขึ้นเมื่อกี้คุณอุตส่าห์ถ่ายครูกับนี่พี่อ่านถ่ายวิดีโอ
คล้ายๆแฮกกินกินคล้ายๆแฮกเขาให้กินวันละใบ เนี่ยพวก เด็กๆจะ
เหมือนกัน
เรียกลงลงข้าวเดินที่ยัง เรื่องบ้านคนเลย เรื่องมา ที่น้ำก็จัง ไปกิน ก็ ทำเยอะเลยเหรอ
กินใบ มันอิ่มแล้ว อะไรอะไร โบน้ำมัน ประตูไม่มี
เลี้ยงเลยน้ำมาก สามลำ สี่โดโลไม้ คือสร้างปรับสภาพดินทำทำให้ดินดี ห้า พอดหนึ่ง สองเนี่ยทำปุ๋ยได้ตันแต่ว่าเด็กๆเนี่ยทำตันไม่ไหว เรากันตายเลย วิธีทำมันอยู่ในบ่อเนี่ยเศษพืช มูลสัตว์ <coughs> ปุ๋ยยูเรียแต่ที่นี่ยังไม่ใส่เคมีไม่เอา <coughs> พอโดนหนึ่งหนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคล้าเคล้าปุ๋ยให้ดีเท่าแล้วก็ ฉีดไอ้เนี่ยใส่ อ้าวไข่พร้อมที่อ้าว เดี๋ยวครูได้ถ่ายเอาภาพต่อ เคล้าเคล้าเคล้าเข้าเคล้า เคล้าเข้า ไหวไหม
แก๊ปพี่ภูมิดีกว่าพี่ภูมิกับพี่ดามดีกว่า
ให้พี่เขาซื้อภูมิแหละ พี่ดา เขาเออ
เออ
เอาเบาๆนี่เออเนี่ยละกอง
ค่อยๆเตี้ยๆต่ำๆหน่อย
กองกำลังพอเหมาะอ่ะ ตัว ตัวตัวโตโต ค่อยๆนั่นไป อ่าคุยครับคุยครับ
เขาจะเสร็จแล้วมัวทะเลาะ
ต้มฉุนรอบครูก่อนนะ
ให้รำ
ครูต้มฉุนรอบครู
เอาเอาเอาไอ้นนอีกสักช่องคำรู้นน แรงแรงดีๆเสียบนั่นเลยเสียบ
เอาเอาที่วอเข้ามาจากที่วอเขาใส่มาอีกด้าน
เสียบ เสียบมาใส่ อ่ะ
ไปยักรู้ได้
ได้เลย ไอ้ของของใหญ่ก็เด็กๆก็จะเหนื่อยนะอะไร
ดันมาเออนั่นแหละเอามาใส่ อันอีกตัวหนึ่ง
อ้าวเนี่ย ล่ามย่างนะ แกบ ลำที่หัว
ยืนยืนขึ้นเลยคนที่ใส่กำลังใส่อ่ะ
นี่น้ำเนี่ยเอามาให้
แต่ว่าเขาเอาไว้
น้ำน้ำนี้
เดี๋ยวก็เพียงสอง ไม่ได้เอาไว้ประจำ
สวัสดีครับโชคดีเรียนเก่งๆอยู่ดีกินดีกันนะครับอย่าไปใช้สารเคมีเยอะ
จากการศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เรื่องการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ทำให้พวกเราได้รับความรู้เรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างมากมายเลยครับ
สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากค่ะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ